Welcome to เชียงราย Vlog นะคะทุกคน ทริปนี้นะคะจะพามาพักกันที่ฟาร์มสเตย์นะคะ ท่องเที่ยวกันแบบ low carbon อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะได้มาสัมผัสวิถีเกษตรด้วยนะ จะบอกว่าที่นี่คือปลูกผักออร์แกนิกเยอะมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือเราอยากจะปิดปีนี้ด้วยการใช้เวลากับธรรมชาตินะคะ พักผ่อนแล้วก็เอาตัวเองออกมาจากบรรยากาศที่วุ่นวายของในเมืองค่ะ
Hello ทุกคน Welcome to เชียงรายนะคะ ไม่ได้มาทำ vlog ที่เชียงรายนานประมาณ สอง ปีได้นะคะ ก็ทริปนี้ comeback แบบมาเที่ยวที่ไร่นะคะ มาเป็นสไตล์ธรรมชาติอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เดือน สิบสอง แล้วนะคะธันวาคมแต่อากาศยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เลยนะ ทริปนี้ก็ตั้งใจที่จะมาอยู่กับธรรมชาติเต็มที่เลยนะคะ ทริปนี้เรามาพักกันที่นี่เลยนะคะ ไร่รื่นรมย์นะคะ ก็เขามีที่พักทั้งหมด สาม หลังนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเป็นไร่ออร์แกนิก คือจริงๆอะตามพี่หนูดีกับน้องหวานมา เขาอะมากันเมื่อเดือนก่อนนะคะ แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังนะ น้องหวานเล่าให้ฟังว่าแบบเอ้ยที่นี่แบบ ผักเผือกออร์แกนิกหมดเลย คือแบบว่าเออเจ้าของไร่มีลูกนะคะ เขาก็แบบปล่อยให้ลูกเด็ดนู่นนี่นั่นกินได้เลย คือทุกอย่าง fresh มากแล้วก็อร่อยมากนะคะ น้องหวานก็เลยแนะนำให้มาที่นี่นะคะ เราก็เลยได้มาแล้วนะคะ วันนี้ เออวันนี้ออกจากกรุงเทพคือเช้ามากๆเลย แล้วก็มาถึงปุ๊บก็หิวมากๆนะคะ ตอนนี้เราสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกินมื้อแรกกันที่ไร่รื่นรมย์เลยนะคะ ก่อนที่จะไปเช็คอินที่ห้องพักนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนเข้าห้องพักกัน อยู่กับ <laughs> พี่น้ำคนดีคนเดิมเป็น introvert trip introvert trip แบบยังไม่ตื่น เพราะว่าเมื่อเช้าคือเช้ามากแม่ ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้ากว่านะคะ ก็เลยได้กาแฟแต่ว่าที่นี่คือแบบไม่ต้องสั่งว่าแบบนมพืชอะไรใดๆเพราะว่าที่นี่เขาใช้นมธัญพืชอยู่แล้ว แล้วก็แบบอาหารก็ผักออร์แกนิกได้ๆนะคะ เราสั่งเป็นแบบ ผสมผสมระหว่างไทยแล้วก็ฝรั่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็น dinner set ที่เราสามารถเลือกได้นะคะ breakfast ก็ให้เลือกวันต่อวันเลยนะคะ จะเป็นพวกแบบเมนูอาหารไทย ออมเล็ตข้าวต้มต่างๆนะคะ แล้วก็นี่คือมี option เยอะอยู่นะสำหรับที่ที่แบบเข้ามาค่อนข้างลึกแบบนี้แบบ option อาหารดีมากเลย มีทั้งแบบอาหารของข้าวของหวานไอศครีม homemade แล้วก็แบบพวกกาแฟก็มีครบเลยนะคะ มาที่นี่คืออยู่ได้ยาวๆเลย ไปห้องพักกันจ้าเขาให้เราเลี้ยวซ้าย ซ้ายนี่แน่เลย อยู่นี่ เราอยู่ อาร์ หนึ่ง นี่พี่แม่บ้านกำลัง ไปเอากระเป๋าให้เรา แดดแรงมากเดี๋ยวต้องไปเติมกันแดดก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าห้องพักเช็คอิน แล้วก็ พักผ่อนเล็กน้อยก่อนทำกิจกรรมบ่ายนี้นะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะ เราจะพักกันที่บ้านชมดาวนะคะ ซึ่งที่นี่เขามีกัน หก หลังนะคะ แต่ละหลังห่างกันไม่แออัดนะคะทำให้รู้สึกว่า private อยู่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวิวดีมากนะคะ เพราะว่าเห็นภูเขาด้านหน้าด้วยค่ะ
Room tour ผมแต่งตัวเข้ากับห้องมาก โรแมนติกสุดโอ้ยชอบม่านมากเลย ม่านเป็นแบบ feel มัดย้อม เดี๋ยวจะทำกิจกรรมมัดย้อมด้วย น่าจะบ่ายนี้นี่แหละ มีทีวีเล็กๆนะคะ นี่มุมนี้จริงๆ ทานกาแฟช่วงเช้าน่าจะดีนะ คือ take view ด้านหน้าเลยจ้ะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยโอเคอยู่นะ ห้องพักคือแบบกว้างเลย มีมุมเครื่องดงเครื่องดื่ม ตู้เย็นใดๆ ก็ห้องน้ำอ่า ห้องน้ำก็คือ Industrial ดิบๆชึม amenities อะไรก็คือพร้อมอยู่นะ นี่เพื่อนเที่ยวทริปนี้นะคะ ดีสุดๆเลย เนี่ย อุปกรณ์กันแดดของเราไม่ไหว เห็นจากแดดข้างนอกแล้วคือทาด่วน แต่อาจจะต้องซับหน้านิดนึงเพราะว่าหน้าเริ่มเยิ้มแล้ว เมื่อเช้าคือ ไม่ได้ทามาเช็ดมาแต่ toner pad บำรุงนิดนึง แล้วก็แบบแป้งเลย เดี๋ยวจะเช็ดหน้าด้วยน้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็ลงกันแดด เพราะว่าไม่ไหวค่ะแดดแรงมาก วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะนะ มีแค่แบบคิ้วแล้วก็แก้มปากเล็กน้อยได้เติมกัน ใครที่มาเที่ยวแล้วทำกิจกรรมเยอะๆ ก็คืออย่าลืม apply re-apply ระหว่างวันด้วยนะคะ นี่จริงๆเพิ่งไปเลเซอร์ เออ ตรงขี้แมงวันมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะต้องใส่หมวกแหละเพื่อเป็นการแบบ protect แต่ว่าอันเนี้ยต้องไปเลเซอร์เพิ่มแน่นอนเพราะว่ามันใหญ่อะแล้วมันเข้มด้วยนะ ใครที่อยากดูรีวิวเลเซอร์ไปดูใน Instagram ได้นะคะโมนาไฮโมนารีวิวไว้ เต็มๆแล้วในนั้นเลยสำหรับใครที่แบบอยากเลเซอร์ไฝขี้แมงวันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องหลบแดดอะถ้าเกิดไปทำมาแล้ว เพราะว่าไม่งั้นที่เราไปทำมามันจะคล้ำได้ แต่ขนาดนี้คือไม่ไหวขอกิน วิตามินกันแดดกันฝ้าด้วย Complimentary snack นะคะ เป็นของทางไร่หมดเลย น่ากินมาก อันนี้เป็นแบบโกโก้ธัญพืช อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มธัญพืช แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ crispy brownie kale chips อะไรต่างๆ ออกมาแล้วพร้อมทำกิจกรรมช่วงบ่าย กันแดดพร้อม หมวกพร้อม แว่นพร้อม <laughs> ให้รู้ว่าหน้าหนาวหรือเปล่าเฮ้ยฟ้าสวยมาก โอ้ นอกจากห้องพักแบบบ้านพักเหมือนพวกเราแล้วก็เขายังมีแบบ glamping แบบเป็นเต็นท์แบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะอยู่เป็นหลังๆแบบนี้
สำหรับกิจกรรมมัดย้อมบ่ายนี้นะคะ ก็ได้เก็บความรู้เยอะเลยนะว่าอะไรจะให้สีแบบไหน แล้วก็การเอาไปแช่สารส้มหรือว่าสารอื่นๆเนี่ยจะเปลี่ยนสีมันไปยังไงบ้างนะคะสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการมัดหลายๆแบบนะคะ เราได้เรียนรู้การมัดประมาณแบบ เก้า แบบ สิบ แบบได้เลยนะคะ ที่ทำให้ลายออกมาดูน่าสนใจ แล้วก็เป็น original แบบที่เราทำเองจริงๆค่ะ
เราฟังวิธีทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้เราเลือกทำเป็นผ้าแบบผ้าเช็ดหน้าสองอัน เพราะว่าคิดว่าเป็นไซส์น่าน่าจะเป็นไซส์ที่ได้ใช้เยอะที่สุดแบบเอามาโพกหัวได้ด้วยเผื่อเราเอาไปใช้ระหว่างทริป เราก็จะทำสองสีด้วยกัน อันนึงเป็นสีน้ำตาล แล้วก็อันนึงเป็นสีออกชมพูนะคะ อย่างที่เห็นเลยก็คือเขาจะแบบมี วาไรตี้ได้แบบหลายสีหลายลายนะคะ แล้วแต่คนชอบก็ นี่ เราผสมดินจอมปลวกกับเกลือ จากน่านนะคะ แล้วเราก็ผสมน้ำใบเตย ปั้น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 อย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในดิน สามารถแบบ พักไว้ประมาณเจ็ดวันก็ได้ เอามาทำเป็นไข่ดาวเค็ม หรือว่าพักไว้ สองอาทิตย์ สิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มากินเป็นไข่เค็ม เป็นพวกแบบกินกับข้าวต้ม ทำยำอะไรเงี้ย ก็จะเค็มไปเลย พาน้องไปดงดินกัน ตอนนี้ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วค่ะ ที่เสียงกองแกงไม่ใช่อะไรกำลังเดินขึ้นไปดาดฟ้าห้องเรา เพราะว่าเราจะทานดินเนอร์กันที่นี่ เย้ เฮ้ยแม่วิวแบบโรแมนติกมาก แต่ถามว่ามากับใคร มากับเพื่อนสาวค่ะ ดินเนอร์เรามาแบบปิ่นโตแบบนี้เลยหูยวิว เก๋ปะโต๊ะกินข้าวคือเป็นแผงโซล่าจ้า เข้าห้องมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปกินดินเนอร์บนดาดฟ้ามาเมื่อกี้ก็คือบรรยากาศดีมาก มากับครอบครัวหรือมากับแฟนก็แบบชิลๆได้เลยนะ แต่ว่าแมลงแอบเยอะนิดนึงพอพระอาทิตย์ตกแล้ว วันนี้เราก็แบบ had a long day มามากเลย เพราะว่าเช้ามาคือไฟเมื่อเช้าเนี่ย ตั้งแต่ หกโมงห้าสิบห้านะคะ เราก็ถึงเชียงรายกันแบบประมาณแปดโมงครึ่งประมาณนี้นะ แล้วก็วันนี้เราจะรีบนอนเพราะว่าเหนื่อยมาก ก็คือตอนนี้ประมาณกี่โมงแหละ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ หน้าถือว่ายังอยู่สภาพดีมากเลยนะ ถ้าเทียบกับว่าแบบมันอยู่มาแบบกี่ชั่วโมง ก็คืออย่างที่เห็นกิจกรรมแน่นมาก เราไม่ได้เราไม่ได้แบบแต่งหน้าเยอะเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมีแบบกันแดดแก้มปากคิ้วนิดนึง อย่างที่เห็นจริงๆก็คือชีวิตประจำวันที่ไม่ได้ถ่ายงานปกติก็ไม่ได้แต่งหน้าเยอะอยู่แล้วนะคะ ใน routine วันนี้นะคะ จะเริ่มต้นด้วยการเช็ดหน้า วันนี้จะใช้ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เช็ดได้หมดจดมาก ตัวลักษณะ texture ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใสๆแบบนี้นะคะ แล้วว่าตัวนี้แบบไม่มีใครไม่รู้จักอะ่ะ คือเขาอยู่คู่วงการ cleansing มานานแล้ว แล้วก็คือสำหรับวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าเยอะๆ แบบถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเราชอบใช้ตัวนี้ในการเช็ดเป็น step แรกนะ คือเรารู้สึกว่ามันเช็ดหมดจดดี พวกกันดงกันแดดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวมัน แล้วมันจะทำให้แบบถ้าเช็ดเครื่องสำอาง skincare ไม่สะอาดอะผิวมันจะอุดตัน แล้วมันจะขึ้นแบบผดๆเม็ดๆบริเวณ T-zone แล้วก็แบบข้างจมูกตรงเนี้ยได้ง่ายมากเลย คือตัวเนี้ยจะบอกว่าเห็นเขาเป็นน้ำใสๆเงี้ยแต่เช็ดสะอาดมาก คือดูดิ แก้ม กันแดด ฝุ่นมลภาวะ คือจะบอกว่าสิ้นปีนี้คือ พี เอ็ม แย่มาก คือเมื่อเช้ากรุงเทพก็คือออกจากบ้านก็คือแบบคือถนนคือขาวอะนี่คือเช็ดผิวให้ดูแล้วนะอันเมื่อกี้ แต่เดี๋ยวจะเช็ดคิ้วกับปากให้ดูว่าแบบเขาเช็ดหมดจดนะ คือถ้าปกติถ้าเกิดเราอะแต่งหนาๆหน่อย วันที่ออกงานแล้วต้องลงงานผิวเยอะๆ แล้วก็แต่งตาแบบมัสคาลงมัสคาร่าอายไลเนอร์กันนงกันน้ำอย่างเงี้ย เราจะใช้ Garnier สูตรสีทอง อันนั้นอะก็จะเหมือนมี oil ด้วย เรารู้สึกว่าตัวนั้นอะคือ eye makeup คือโปะไว้สักพักหนึ่งนะรูดออกก็คือเช็ดสะอาดมาก แต่ว่าสำหรับวันที่แต่งเบาๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คืออยู่ ออกมาเยอะมาก คือปกติเราเป็นคนที่แบบชอบทาปากสีๆหน่อย เพราะว่าเป็นคนแบบหน้าจืด คือเวลาเช็ดพยายามเช็ดให้มันหมดนะแบบตรงคงตรงคอใดๆ เพราะว่าเวลาเราลงกันแดด เราลง skincare เราก็ลงยาวไปถึงคอเลยนะคะ เวลาเช็ดเราก็ควรจะเช็ดให้สะอาดเช่นกันนะคะคือเราอ่ะเป็นคนที่ติด double cleansing มาก เพราะว่ากลัวกลัวความอุดตัน กลัวสิวขึ้นอะไรเงี้ย ปกติเป็นคนที่แทบจะไม่มีสิวฮอร์โมนเลย นานๆนานๆทีจะมีแบบช่วงที่ประจำเดือนจะมานะคะ เราอะพยายามที่จะ cleansing ผิวให้สะอาดอยู่ตลอด อ่ะอย่างวันนี้ก็คือจะ double cleanse ด้วยหนึ่งนะคะ ก็คือตัว Garnier Micellar ตัวนี้ สอง ก็คือจะเป็นใช้เจล cleanser ที่แบบอ่อนโยน ไม่ทำให้ผิวเอียดเนาะ สะอาดรู้สึกสะอาดแล้วอะ ดูดิ เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเช็ดได้แบบสะอาดหมดจดดีนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายแบบไม่ค่อยแต่งหน้าเหมือนเราหรือว่าแต่งบางๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือเอาอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเช็ดครั้งสุดท้ายให้เห็นนะ
คือ สำลีสะอาดแล้วนะคะหน้าแล้วก็กันแดด สองสาม ชั้นที่ทาไปก็คือหลุดออกหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างหน้าอาบน้ำทาครีมแล้วก็นอนกันดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมต่ออีกนะคะ ตอนเช้าต้องรีบตื่นมากินข้าวที่เราสั่งไว้นะคะ ตอนแปดโมงเช้าแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะพาไปแบบทัวร์ดูไร่ตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ Morning หมอกจางๆหรือควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ถามจริงๆแบบไม่แน่ใจ แต่คิดว่าเป็นหมอกนะ เพราะว่าเราตื่นมาตั้งแต่หกโมงแล้ว แล้วก็เมื่อกี้มันไม่เป็นอะ แล้วเหมือนมันหมอกมันเพิ่งลงมั้ง ก็คือตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปตรงคาเฟ่ เพราะว่าเรานัด กิน breakfast เอาไว้ตอนแปดโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเดินชมไร่ต่อนะคะ ก็ breakfast น่าจะแบบจัดเต็มมาก แล้วเราก็สั่งน้ำจิงจูฉ่ายไว้นะคะ ที่นี่เขาดังจิงจูฉ่ายเพราะว่าเขาปลูกเองนะคะ ก็เออเมื่อวานกินเค้กที่มีแบบราดซอสจิงจูฉ่ายไปแล้ว เขาก็จะมีความแบบ ติดขมขมนิดหน่อยเหมือนมัทฉะนะคะ อร่อยดี ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะกินน้ำจิงจูฉ่ายใส่แบบมะนาวอะไรอย่างนี้ด้วยนะ พร้อม breakfast ค่ะ หิวแล้วอะรีบไปกินกันดีกว่า ที่นี่นอกจากเขาจะปลูกผักเองแล้วเขาก็ยังทำเบเกอรี่เองด้วยนะ เบเกอรี่เขาอยู่ชั้นล่าง น้ำจิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายมะนาวสดชื่นมาก มีความติดเขียวๆนิดนึง ดูใน ไอ จี พี่หนูดีตอนที่พี่หนูดีบอกว่าเหมือนมัทฉะ แต่เรารู้สึกว่ามันมีความแบบสมุนไพรมากกว่ามัทฉะ หลังอาหารเช้านะคะ เป็นกิจกรรมที่เรารอคอยมาทั้งทริปเลยนะคะ นั่นก็คือการเดินชมไร่นั่นเองนะคะ เป็นการดูวิถีเกษตรอินทรีย์นะคะ ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเลยนะคะ เราได้เดินเก็บนู่นเก็บนี่มาลองชิมดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ไปดูวิธีที่เขาเลี้ยงสัตว์ ผลิตไฟฟ้าใช้กันในไร่เองนะคะ แล้วก็แม้แต่บ่อเก็บน้ำของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือได้เห็นทุกอย่างแบบเป็นภาพรวมที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่า inspire ที่จะกลับไปทำอะไรแบบนี้เองในขนาดย่อมๆที่กรุงเทพค่ะ สำหรับบ่ายวันที่สองนะคะ เราก็ทำกิจกรรมแน่นๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับบ่ายนี้เป็นการทำคุกกี้นะคะ แล้วก็กิจกรรมทำน้ำผึ้งนะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วก็รู้สึกว่าทำแล้วมันได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ได้ใช้สมาธิ แล้วก็รู้สึกสงบมากๆที่ได้ใช้เวลาทำกิจกรรมอยู่กลางธรรมชาติไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นการปิดปลายปีที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นทริปที่ดีต่อใจมากๆ ใครที่อยากจะมาเที่ยวเชียงรายนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยไร่รื่นรมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะทุกอย่างไว้ให้ใน description box ด้านล่างเลยค่ะ